มันเป็นกล้องถ่ายรูปหรือวิดีโอ
วิดีโอ อืม อืม ตรงมันพุ่งนี้เหรอ ตรงน้ำมันกลายเป็นตัวเมื่อกี้อีกแล้วครับ เมื่อกี้มันกลายเป็นหนอนทะเลทรายอีกแล้ว กลายเป็นหนอนทะเลทราย ที่โดนที่โดนมันยิงหัวมัน บ๊ายบายหนอนทะเลทราย นายไม่รอดแล้ว เป็นไงแม่ติวฟินิกซ์ฆ่ามันเองสุดยอด เนี่ยแม่ติวฟินิกซ์บอกไม่ต้องห่วงฟินิกซ์อยู่นี่แล้วอะ ตะกี้อะ ที่หนอนทะเลทรายมันพุ่ง
This is an attention call from the information.
หรือพ่อยืนบังทำไม
เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะโอ้โห อัดคลิปเลยฟินิกซ์
ถ่ายอยู่
กดก่อน กดแล้วอัดใหม่ เมื่อกี้มันมีเสียงคุณย่าพูดอ่ะ เอาที่ไม่มีเสียง
เขาเจอคนละทาง คนเองพูดทำไมอัดคลิปอยู่ เอาใช่เรือมันเปิดไฟด้วยด้วยได้ด้วย แล้วมันวาง โอมาตาสิโอมาตัด โอมาตัดโอมาตัดโอมาตัดตูม หรือว่ายืนบังทำไม
เจ๋งอ่ะ เจ๋งอ่ะโอ้โห อัดคลิปเลยฟินิกซ์
ถ่ายอยู่
กดก่อน กดแล้วอัดใหม่เมื่อกี้มันมีเสียงคุณย่าพูดอ่ะ เอาที่ไม่มีเสียง
เขาเป็นคนละทาง คนเองพูดทำไมอัดคลิปอยู่ เอาใช่เรือมันเปิดไฟด้วยด้วย ได้ด้วย แล้วมันวาง โอมาตัสโอมาตัส โอมาตัดโอมาตัสโอมาตัสตูม